จัดเมนูขนมจีนซาวน้ำปลาร้าคือเก่าพี่น้องเอ้ย เมนูเก่า ต้มน้ำปลาแดกแล้วก็ใส่ หมักพริกแล้วก็น้ำตาลแป้งนัวใส่ เดี๋ยว ความนัวอยู่ที่น้ำปลาแดกแล้วก็บักถั่วเนาะพี่น้องกับพริก บ่ได้ก็ยังตำข้าวปุ้นอยู่พี่น้องเอ้ย กินคนละเมนูสองพ่อเมียกันนะ เมียมากินแบบนี้ เชอะเชอะเชอะ อืม ถั่วสุดจัดโดดพี่น้องเอ้ยมักสุดใจแบบนี้ ขลุ่นก่อน พอแล้วล่ะ สดน้ำก่อน อืมครับ สบายดีพี่น้องมาเด้อ น้องสวยใส่รถมัน มีบักถั่วมีผักหอมป้อมแซ่บ ทางนี้นะเผ็ด ครับ จักหน่อยไปโรงเรียน ไปยามมื้อแลง ตอนเช้าแล้วแลงเลย ซื้อข้าวไปกิน ทำหน่อยไปยามนา คันน้องกูละ ใส่พริกป่นหลายโพดแล้ว จะตำพอดีเด็กหน่อยมาเลย ไปโรงเรียนตอนแรกแล้วสามโมงแรง ต้องกระปุ่นคลุก
เจ้าเจ้า
เข้าไปทำมากินตั้งกระปุ่นเลยได้มั้ย
ฮะ ไม่ได้เมื่อกี้กับปุ้น
เลิกเล่นหมดเลย มาเนย น้ำดีใจว่าเอื้อยมาลูก
เด้อพี่น้องเลย จานมา
มาก็ได้ จ้า จ้า จ้า
มาเด้อพี่น้อง
กินน้ำกัน
สบายดี เมนูของเรา
มาไหมเนย
หืม กินไปได้เอากินมาได้ ให้กินมาได้เลย ให้กินมาได้ กระปุกอาหารมังยังอยู่เด้ออยู่สิ
เดี๋ยวแม่เอากระปุ้นปลามาให้น้องไงเหรอ
อยู่แด้นเข่งแนวปรุงอ่ะเด้ กับจานอันหนึ่งเด้อ เดี๋ยวเอาไปใส่
ไปหาไว้ใช้บ่เนย เราเขาของน้ำเราบอกว่าสิเก็บหัวละพามาแล้วค่ะเนาะ เอาหนังขึ้นมา
มาพี่มา เอาละ กินนะกิน
ครับ ปักน้อยผูเนี่ย
ลืมบวงมาดิ้ง
เก่งจริงๆเลย
เนี่ยไปไหนจ้ะ
ไม่เป็นไรอย่างเช่นไม่ได้จ้ะ
เอา
ตามก่อน หมูถือเขาไปกินได้หรือเปล่า
บอก
หมูถือเขากินนะ
มีแต่สองคน
ไปเรียนใช้เขามาเบิด เขามาเบิดไปเรียนใช้
ประมาณเขียว
อืม
ไปดูหันสีเขียว
เมื่อก่อนมาอยู่ บ๊ายบาย
แดง
ไอ้เอ๋
เอ้ยลูกเขาเป็นนางนอนนี่
ไอ้เอ๋
กินเนี่ยเห็น
นี่
เล่นอยู่แต่ว่าเราจะเป็นแบบ
เห็นยัง
ก็ไปเห็นนะคำหนึ่งแล้ว
ฮะ เห็นเห็นเขาบดมาเขา
สวัสดีพี่น้อง
เขาก็
มันเริ่มหมูแดงกินปากเลย
ถ้าถ้าตื่นนะบด
กินเขาทำไม
พ่ออยู่ที่นั่น
เขาสิจวดเธอ
หืม
ถ้าเป็นเครื่องหายพอ
กินข้าวอยู่ใช่ไหม
มันไข่ไว้แล้วสีเขียว
กินข้าวกับยัง
กดไข่
คือไปนั่งกินได้ใช่
ในโต๊ะอันนี้ผมคำนะ
อืม
มันนั่งสีเขียว
ฮะ อืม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 
น่าตูบนะ
มันเป็นในตู้มันเป็นในโต๊ะเออผมคำนะ
อืม ถามไป มีของข้ามอยู่ว่ามันนั่งสีเขียว
กินสองคนคุณนะ
หนาฮะนะ
อืม ก็ได้มีหาดหน่อยนะฮะตูบนะฮะ
ที่สองคุณตู่นะ
อืมเริ่มสนามกินนะฮะ ไม่ได้ขึ้นบ่
ถ้าอยากกินข้าวอยู่นะ
ใช่ ข้าวนะ
เดี๋ยวเทนวะมาเด้อกินข้าวแล้ววะ
แกงหน่อไม้บ่
ลูกกินกับยังเขาว่าบ่
เออกองยากองยากองยา
เอาเนี่ย
เออขอบใจ
นุดไปอยู่
บอก มื่ออื่นครูว่าสิ ยายเงินไถขาไปพอน แต่ห้าบไดิไป
<laughs> หัวหยานเว้ยไม่ไฟพาไป
เบื่อไปกับเบื่อเบื่อเงิน
ใจ
เบื่อช้าเบื่อสิพันบ่
พ่อ
อาหารของน้องแต่ว่าน้องๆแน่
เอาไง บุระร้อยบ่บ่ได้ดอกบุระร้อย
เปิดแฟนหมดแล้ว
โอ้ยมึงจะเลื่อนเลยบุระแซ่บุระสิพันกิน
อ่ะคู่ว่าวนะ
บุระสิพัน
อืม
พังเขาเบิ้ง
มาหิมา มาหิมา ไปไอ้เกี่ยงปะ
ก็จะคน
เอาไปเก็บบักเกี่ยงปะ
กินเกลี้ยงเด้อ
ได้ ตอนไปกับหกคนตอนไปก่อนนะ
หายน้องเด้อน้องบ่สบายเด้อ
เออ
ใจงอกๆเจ้าฮะ
ยังเพชรยังเพชร
มามาหิมา
มันเผ็ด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 นะ
มาหิบักหลามา มันเพชรลูกมันเพชรมันเพชร
มันเผ็ดมันเผ็ด
ไปไปเอาเกี่ยงกันเลยปะเอาเกี่ยงแล้ว
อาจารย์นะ อาจารย์ยากระรอกงอกแงกอยู่
เออเนี่ยไปเอาเกี่ยง
อยากดึกขี้ดินใส่หญ้าเอากรุ๊บออก น่ากรุ๊บออก
มันก็ได้ความหัวที
อืมมันบ่ดึกของหัวที่มันดึกใจเลย เขาสิหมวกมันก็บ่ดึก เอาเงยขึ้นมากระดูกใส่
อืม เอาไปเรื่องของเพิ่น
อืม ไปสิ อืมคิดเลย มันมาอยู่เนาะให้มันไข่
อะตึม มาขายแบบ
อืม
มาขาย คือว่าจะกินมาบริขายมันมา
บัดนี้พี่น้อง น้องไข่
ไปให้เรื่อย
หึ มันจะกิน
มาแก้ไขมา
บ่ได้จะกินจะแกงเขากินเหรอ
ใส่เอามาให้แม่มาแม่แก้ไขมา
เจ้าใช่มันคือมาหนาด้วยจะบอก
เจอแบบ
อืม
เออใช้ใช้
นะ
แซ่บบ่ เอาไว้
แก้ก่อน
แกน้องไหม นี่มาส่งหาแล้วไปใช่เลย
อ่า
ให้ไปแกหาเอ้าไปบ่ให้แม่บ่ไปให้แม่ให้กิน
วันนี้เลยนะ เป็นการสู้เอาคือ
เอาสิ เอาสิ
อืม
เอาไป
เอาเนี่ย
เอาโลดชูน่ะ
ยังกันอยู่จะเพียงอ่ะ
มาสิแจ้งให้แก้มา จุ๊บพอดีพอดี
สอง
ไปบ่
นี่เพียงเอาเด้ เดี๋ยวหน่อย
แซ่บบ่ อืม อืม
อืมอืม
ใจ
เอาให้เอ้ยนะจ้าเอา ขอบใจ
เอาคนใหม่พี่น้องเอ้ย
ใจ
อาน้ำให้เขากิน
เด้อ
กินตักมาให้
เอาหายนะขอบใจ
กินหน่อยดิ
คุณอะไรที่มารับส้มพี่น้องเอ้ย
จอกใช่ได้สิ